สวัสดีครับ มีโอกาสมาทักทายกัน ตอนนี้ผมก็ทำรถ คันใหม่ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ กลิ่นต่างๆที่มันอยู่ข้างในเนี่ย พวกกลิ่นแลกเกอร์อะไรต่างๆก็ ไม่ไม่มีแล้วครับ หายไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็คลีนมาก นอนได้สบายเลย ไม่ไม่มีกลิ่นอะไรละ ก็คิดว่าวันนี้ จะเป็นการออกเดินทาง ครั้งแรกของผมกับรถคันนี้ ซึ่ง ทำมานี่ก็ เตรียมไว้พร้อมทุกอย่างครับ รถคันนี้จะมีห้องน้ำด้วยครับ สามารถอาบน้ำได้ แล้วก็จะมีห้อง สุขาเคลื่อนที่เล็กๆไว้ใช้ ก็ได้ความสะดวกสบาย เพราะว่าทริปเนี้ย ก็คือกะเดินทางกันยาวๆเลย คือผมคิดว่าจะขึ้นไปทางเพชรบูรณ์ แล้วก็จะค่อยๆล่องขึ้นไปทางเหนือเรื่อยๆ ก็จะกลับบ้านอีกทีก็คงเป็นเดือนมีนาเลย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเดือนกันยาครับ กลางเดือน ก็อยู่กันประมาณห้าเดือนกว่าๆ ก็ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ในการใช้ชีวิตที่อยู่บนรถ แบบนี้กินนอนบนรถ กันเป็นยาวๆเป็นครึ่งปีเลย ทริปนี้ก็แฟนผมก็ไปด้วย เพราะว่า ผมยกเลิกสัญญาจากที่ห้างอ่ะ อันนี้ก็ไปไหนก็ไปกัน อายุก็มากขึ้น ก็ เที่ยวไปด้วย เอาสินค้าของเราไปขายด้วย ก็คือเราไม่ได้เน้นว่าจะต้องขายดีร่ำรวยอะไร แต่เพียงแต่ว่า เราหาเป็นค่าน้ำมันรถค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ ก็โอเคแล้วครับ เราก็เที่ยวใช้ชีวิตให้มันมีความสุข เพราะว่า เราจะอยู่สักกี่ปีเราก็ยังไม่รู้เลย เอาณตอนเนี้ยโฟกัสตรงความสุขของเราดีกว่า กับชีวิตของเราเนี่ย ไปครับ ก็เตรียมตัวออกเดินทาง ก็เดี๋ยวจะได้ออกเดินทางกันณตอนนี้เลย จะไปที่เพชรบูรณ์ก่อนจุดมุ่งหมายคืนนี้ก็คือนอนที่เพชรบูรณ์ เดินทางกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทักทายกัน ห่างหายไปนานครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมานานเลย ตั้งแต่คลิปสุดท้ายก็คืออยู่ให้น้ำดังกับเจ้านำ เพราะว่าช่วงที่ห่างหายไปก็คือ ผมไปซื้อรถตู้โม่งน้อยมาคันหนึ่ง ก็เลยมัวยุ่งๆกับเรื่องการทำรถนะฮะ ทำให้เป็นรถบ้าน ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมานั่งอยู่ที่ริมถนนที่เขาค้อเนี่ย ตรงจุดชมวิว ของอำเภอเขาค้อ ก็โอเคดีครับ เพราะว่ารถคันนี้กว้างขวางดี สะดวกสบาย ผมมากับแฟน แล้วก็เจ้าน้ำตาล รถตู้ รถบ้านผมก็มาทริปเนี้ย เป็นทริปที่เริ่มต้นของผมกับแฟนผมเลย เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยก็ว่าได้ กับการท่องเที่ยว เพราะว่าผมเอาจริงเอาจังกับการท่องเที่ยวเลย เราได้ยกเลิกสัญญาจากที่ห้างนะฮะ ซึ่งจริงๆเราก็ค้าขายมาหลายปีเลย เป็นหลายเป็นสิบปี ก็ออกมาบอกแฟนว่า เอ้ย เรามาออกมาเที่ยวเล่ร่อนผจญภัยของเราดีกว่า แล้วก็ค้าขายไปด้วย ก็เลยได้ไอเดียว่า เออ แบบประเภทเที่ยวไปขายไป ก็ต้องลองครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ แต่ปีที่แล้วผมได้มีโอกาสไปลองกับเจ้านำมาแล้ว ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ก็พอได้อยู่พอขายได้ คือเราไม่ได้คิดนะครับว่าจะขายแบบ โอ้โห แบบร่ำรวยแบบกอบโกยแบบอย่างนั้นมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับ แต่เพียงแต่ว่าเราชอบในการใช้ชีวิตในการเดินทาง แต่ว่า มันติดอยู่ที่ว่าตรงเรื่องเงินเนี่ยแหละครับเพราะว่าเราอ่ะ มันไม่ใช่ข้าราชการไม่ได้มีบำเหน็จบำนาญ ต่อให้อายุเราก็มากขึ้นทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็เหมือนข้าราชการแล้วคนหนึ่งแหละผมอายุห้าสิบเก้า ก็ถือว่า จริงๆแล้วก็เกษียณนะ แต่ว่าเราถ้าเราอยากจะเที่ยวเราก็ต้องทำแบบนี้ เราก็ต้องหาเงินไปด้วยเพราะไม่งั้นเราไม่มีเงินมา support หรอก เท่าไหร่ก็ไม่ไม่พอหรอกครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้ ก็ ช่วยกัน ติดตามผมนะฮะ ว่าผมกับแฟนผมแล้วก็เจ้าน้ำตาล รถบ้านของผมเนี่ยจะเดินทางไปที่ไหนกันบ้าง วันนี้ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ที่เขาค้อครับ ตรงบริเวณจุดชมวิวของเขาค้อ วันนี้หมอกลงเยอะมาก มองแทบไม่เห็นอะไรเลยครับ ชมวิวรอบๆ ผมจอด เจ้าน้ำตาลอยู่ตรงนี้ครับ อาหารเช้าในวันนี้ครับ ข้าวต้ม ยำปลากรอบ แล้วก็ ไก่ทอดเค็ม ทักทายกันยามเย็นครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่เขาค้อครับ ทริปนี้ผมมาอยู่ที่เขาค้อนี่หลายวันแล้วนะฮะ เกือบเดือนแล้วครับ ก็ อากาศดีครับที่นี่ บรรยากาศก็ดี อากาศเย็น ไม่น่าเชื่อนะครับ เดือนนี้ก็เย็นแล้ว แต่ผม ถามพวกแม่ค้าที่ ขายของกันอยู่แถวๆที่ผมจอดนอนอยู่เนี่ย เขาก็บอกว่าที่นี่เย็นทั้งปีครับ เย็นตลอด คืออย่างช่วงเดือน เมษาพวกอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเย็นนะ ถ้ากลางคืนจะเย็นนอนสบาย ก็เลยพักอยู่ที่นี่ยาวเลย แต่ก็คิดว่าจะขึ้นเหนือแล้วล่ะ ก็ อีกสองสามวันเนี้ยผมก็จะขึ้นเหนือแล้ว ก็จะไปเชียงใหม่ คราวนี้ก็ยาวเลยครับ จะไม่กลับบ้านเลย กลับอีกทีหนึ่งก็เดือนมีนาไปเลย ของปีหน้าเลยครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ทริปเที่ยว เขาค้อก็ ผมจะขอปิดทริปไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ ช่วยกัน ติดตาม ผมแล้วก็ เจ้าน้ำตาลรถตู้คู่ใจของผมด้วยนะครับว่า จะไปที่ไหนกันบ้าง จะไปเที่ยวไหนกันบ้าง สำหรับทริปนี้ แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ